สวัสดีครับพี่น้องนักสืบแห่งกาลเวลา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ chapter สาม ร่องรอยชีวภาพ ตอนที่ สามจุดหนึ่ง สวนดอกไม้ในก้อนหิน The Sacred Garden ครับ ใน สอง บทที่ผ่านมา เราคุยกันเรื่องหิน เรื่องปูน เรื่องแร่ธาตุซึ่งเป็นของแข็งที่ไม่มีชีวิต แต่พี่น้องครับ เสน่ห์สูงสุดของพระสมเด็จวัดระฆังไม่ได้อยู่ที่ความแกร่งของหินปูนเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ชีวิตที่แทรกซึมอยู่ข้างในครับ ลองจินตนาการย้อนกลับไปในกุฏิของท่านสมเด็จโตนะครับ ท่านไม่ได้มีแค่ปูนเปลือกหอย แต่ท่านรายล้อมไปด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากธรรมชาติ ดอกมะลิที่แห้งคาหิ้งพระ เกสรดอกบัว กล้วยน้ำว้าสุกงอม ข้าวก้นบาตร หรือแม้แต่ชานหมาก สิ่งเหล่านี้ในทางความเชื่อคือพุทธคุณ แต่ในทางวิทยาศาสตร์นี่คือ biomarkers หรือตัวบ่งชี้ทางชีวภาพครับทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะหินปูนกับดอกไม้มันมีพฤติกรรมทางเคมีต่างกันราวฟ้ากับเหวครับ หินปูน แข็งแกร่ง ยั่งยืน แต่ดอกไม้และอินทรียวัตถุอ่อนไหวและเปลี่ยนแปลงง่าย เมื่อเราเอาของสองอย่างนี้มาผสมกัน Composite Material มันจะเกิดสงครามเย็นเล็กๆ ภายในเนื้อพระครับ เนื้อปูนพยายามจะแข็งตัว แต่กล้วยและน้ำผึ้งพยายามจะรักษาความชื้น เกสรดอกไม้พยายามจะเน่าเปื่อย แต่น้ำมันตังอิ้วพยายามจะดองมันไว้ ผลลัพธ์ที่ได้คือเนื้อพระที่มีความซับซ้อน complexity ระดับสูง ถ้าพี่น้องส่องกล้องแล้วเห็นเนื้อพระที่คลีนเกินไป ขาวสะอาดเหมือนปูนพลาสเตอร์หล่อ ไม่มีจุดสี ไม่มีเส้นใย ไม่มีเศษเสี้ยวของพืช ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่านั่นคือพระแล้ง พระที่ขาดองค์ประกอบทางชีวภาพ ซึ่งผิดสูตรวัดระฆังอย่างแรง จุดสังเกตที่ หนึ่ง เส้นใยไฟเบอร์ plant fibers บางครั้งถ้าโชคดีเราอาจจะส่องเจอเส้นใยเล็กๆ ลักษณะเหมือนเส้นด้ายบางๆ สีน้ำตาลหรือสีเทาฝังจมอยู่ในเนื้อ นั่นคือโครงสร้างของเยื่อพืชหรือเส้นใยกล้วยที่ยังหลงเหลืออยู่ ของปลอมมักจะมองข้ามจุดนี้ หรือถ้าทำก็จะใช้เส้นด้ายไนล่อนมาใส่ ซึ่งหน้าตาจะแข็งทื่อไม่ดูเป็นธรรมชาติ จุดสังเกตที่ สอง เม็ดมวลสารอินทรีย์ Organic Granules เม็ดเล็กๆ สีเหลืองขุ่นๆ สีน้ำตาลไหม้หรือสีเทาอมเขียว พวกนี้ไม่ใช่ก้อนหินนะครับ แต่มันคือซากฟอสซิลจิ๋วของเกสรและเศษอาหาร ลักษณะของมันจะมีความมน แต่ผิวจะย่น เหมือนผลไม้แห้ง ไม่ใช่ผิวเรียบตึงเหมือนเม็ดพลาสติก จำไว้นะครับ พระสมเด็จไม่ใช่แค่ก้อนหิน แต่คือสวนดอกไม้ที่ถูกสตาฟไว้ในก้อนหิน และในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่าเมื่อสวนดอกไม้นี้โรยลาและตายจากไปตามกาลเวลา มันจะทิ้งร่องรอยความตายที่งดงามแบบไหนไว้ให้เราดู เตรียมพบกับความตายที่งดงามในตอนหน้าครับ ยินดีต้อนรับสู่ห้องค้นหาความจริงพระสมเด็จครับ ในตอนที่แล้วเราพูดถึงวัตถุดิบที่มีชีวิต ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงความตายของวัตถุดิบเหล่านั้นครับ พี่น้องครับ Biodeterioration หรือการเสื่อมสภาพทางชีวภาพ คือกระบวนการที่ปลอมแปลงยากที่สุดในโลก เพราะมันต้องใช้ปัจจัย สาม อย่างพร้อมกัน ความชื้น บวก จุลินทรีย์ บวก เวลา หนึ่งร้อย ปีเมื่อเกสรดอกไม้หรือเม็ดกล้วย ฝังอยู่ในเนื้อปูนนานๆ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง สอง รูปแบบหลักๆ ที่เราต้องส่องหาครับ รูปแบบที่ หนึ่ง การยุบตัวและระเหยหาย shrinkage และ volatilization อินทรีย์วัตถุ องค์ประกอบหลักคือน้ำครับ พอนานวันเข้าน้ำระเหยออก ตัวเนื้อเยื่อก็แห้งกรอบและหดตัว จากเม็ดเต่งๆ กลายเป็นเม็ดลีบๆ และสุดท้ายอาจจะสลายกลายเป็นผงฝุ่น ทิ้งไว้เพียงหลุมว่างเปล่าที่มีรูปร่างเหมือนตัวมันเปี๊ยบ นี่คือที่มาของรูพรุนปลายเข็ม หรือรอยปูไต่ที่เซียนเรียกกัน แต่ในมุมวิทย์ผมอยากให้พี่น้องสังเกตรูปทรงของรูครับ รูที่เกิดจากการย่อยสลายของสิ่งมีชีวิต ขอบรูจะยึกยือ ผิวภายในรูจะขรุขระ และก้นรูมักจะมีคราบสีหลงเหลืออยู่ มันคือโลงศพที่ว่างเปล่าครับ ต่างจากรูที่เกิดจากฟองอากาศที่กลมเกลี้ยง และต่างจากรูที่เกิดจากเข็มจิ้มที่คมชัดและสะอาดเกินไป รูปแบบที่ สอง การกลายเป็นคาร์บอน carbonization บางครั้งอินทรีย์วัตถุไม่ได้หายไปไหนครับ แต่ถูกความชื้นและความร้อนอบอ้าวภายในเนื้อปูน แปรสภาพมันเหมือนการเผาถ่านแบบช้าๆ slow pyrolysis ทำให้เกสรดอกไม้สีเหลือง หรือเศษอาหาร ค่อยๆ เปลี่ยนสีเป็นน้ำตาลเข้มไปจนถึงสีดำ ถ้าพี่น้องส่องเจอจุดดำในพระสมเด็จ ลองเพ่งดูดีๆ ครับ ถ้าเป็นจุดดำที่เกิดจากอินทรีย์วัตถุเก่า ไม่ใช่ถ่านบดผสมใหม่ ลักษณะของมันจะมีความด้าน matte และรอบๆจุดดำ เนื้อปูนมักจะยุบตัวลงเล็กน้อย เหมือนดินที่ยุบตัวลงหลุมศพ นี่คือหลักฐานว่าตรงนี้เคยมีอะไรบางอย่างอยู่ และมันได้เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ทิ้งไว้เพียงเถ้าถ่านแห่งอดีต ของเก๊ทำยังไงรู้ไหมครับ เขาเอาผงถ่านมาบดหรือเอาสีดำมาแต้ม มันจะได้แค่สีครับ แต่มันไม่ได้ texture มันไม่มีรอยยุบตัวรอบๆ มันไม่มีความเหี่ยวย่นของซากฟอสซิล มันดูสดเหมือนเพิ่งแต้มเมื่อวาน ดังนั้นจำไว้นะครับ ความตายของอินทรีย์วัตถุสร้างชีวิตให้พระสมเด็จ รอยยุบ รอยย่น และคราบดำ คือเครื่องยืนยันว่า พระองค์นี้ผ่านกาลเวลามาจริง ไม่ใช่นักแสดงแทน และในตอนหน้าเราจะมาดูสิ่งที่อินทรีย์วัตถุเหล่านี้คายออกมาก่อนตาย มันคือน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ที่ซึมออกมาสร้างรัศมี เตรียมพบกับไม้ตายก้นกุฏิรัศมีน้ำว่านในตอนหน้าครับ มาถึงตอนที่สำคัญที่สุดของ chapter นี้ครับ ถ้าใครถามผมว่ามีวิธีดูพระสมเด็จแท้แบบวิทยาศาสตร์ข้อไหนที่เด็ดขาดที่สุด ผมจะตอบโดยไม่ลังเลเลยว่า ข้อนี้แหละครับ diffusion halo หรือรัศมีการแพร่ของน้ำว่าน พี่น้องครับ กฎฟิสิกส์ข้อหนึ่งกล่าวว่าสสารย่อมเคลื่อนที่จากความเข้มข้นสูงไปสู่ความเข้มข้นต่ำ ในเนื้อพระสมเด็จเรามีก้อนมวลสารอินทรีย์ เช่น เกสรกล้วย ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำมันหอมระเหย และเม็ดสีธรรมชาติ pigments ส่วนเนื้อปูนรอบๆ มันขาว มันพรุน และมันแห้งตลอดเวลา หนึ่งร้อย กว่าปี น้ำมันจากก้อนมวลสารมันอยู่นิ่งๆไม่ได้หรอกครับ มันจะค่อยๆ ซึมออกมาครับ ซึมออกมาหาเนื้อปูนขาวๆรอบตัวมัน เหมือนเราหยดสีน้ำลงบนกระดาษทิชชู่ หรือหยดหมึกลงบนเสื้อขาว สีมันจะไม่หยุดแค่นั้น แต่มันจะแผ่ขยายออกไปเป็นวงกว้าง ขอบของวงจะจางลงเรื่อยๆ ไม่มีเส้นตัดขอบที่คมชัด นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราต้องล่าหา เวลาส่องกล้องเจอเม็ดมวลสาร ไม่ว่าจะเป็นสีแดง อิฐ slash ว่าน หรือสีน้ำตาลเกสร อย่าดูแค่เม็ดมัน ให้ดูรอบๆเม็ดมัน ลักษณะของแท้ The Halo Effect วงรัศมี รอบเม็ดมวลสาร ต้องมีวงสีจางๆ เหลืองอ่อน slash ส้มอ่อน แผ่ออกมา